เดี๋ยวตอนนี้จะ กล่าวถึงนะฮะ เรื่องราวขององค์พระเจ้าแสนแส้ ศิลปะเป็นยุคไหนนะฮะ นะครับเป็นยุคไหนโดยท่านอาจารย์ปฏิพัฒน์พุ่มพงษ์แพทย์นะครับ จะเป็นผู้บรรยาย
คือเรื่อง พระแสนแท้
ครับพระเจ้าแสนแส้
พระเจ้าแสนแท้องค์เนี่ยถ้าดูตามพุทธลักษณะ
ครับ
นะว่าเป็นพระพุทธรูป หน้าเนี่ยเป็นพื้นเมือง
ครับ
พระพักตร์เนี่ยมันพระพักตร์แบบพื้นเมืองพื้นเมืองก็คือพื้นเมืองทางล้านนาเนี่ย
ครับ
อันนี้ส่วนที่ ให้สังเกตดูว่า นิ้วพระหัตถ์ที่เสมอกัน
ครับ
นิ้วพระหัตถ์เสมอกันเนี่ยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปสุโขทัย บวชพระชินราช บวชพระชินราช นะคือนิ้วพระหัตถ์เสมอกัน นะชายสังกติยาวลงมาถึงพระนาภี แล้วก็ เม็ดพระศก เล็ก นะเม็ดพระศกเล็กแล้วมีรัศมีที่เป็นเปลว อันนี้ถ้าหากว่ามองดูโดยรวมแล้วนี่นั่งขัดสมาธิล่าง เห็นไหมขัดสมาธิล่างนี่ก็อิทธิพลสุโขทัย นิ้วพระหัตถ์เสมอกันก็อิทธิพลสุโขทัย รัศมีที่เป็นเปลวก็อิทธิพลสุโขทัย แต่ไม่เคยปรากฏ เรื่องของ พระพุทธรูปในบทสุโขทัยหรือว่านาดาที่มีลายพระศก ลายพระศกเห็นไหมมีขอบลายพระศกอะ ลายพระศกนี่มันเป็นเรื่องของ อยุธยานะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ดูจากภาพโดยรวม ของพระพุทธรูปองค์นี้ไม่ต้องนับถึงรอย ที่ชายจีวรที่เป็นลายเนี่ยนะ องค์นี้ไม่เกิน ศตวรรษที่22ไม่เกิน21 22 คือร่วมสมัยอยุธยานะส่วนที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือ ก็เรียกว่า ศิลปะแบบ เชียงแสนสาม เห็นไหมเชียงแสนสามนี่เพราะว่าในช่วง 1,900 กว่าๆเนี่ย 1912 1912 เนี่ย อิทธิพลของพุทธศาสนาแบบเถรวาท ลังกาวงศ์ จากสุโขทัยเนี่ยขึ้นมาเผยแพร่ ในเชียงใหม่ นะนั่นคือการนำลัทธิลังกาวงศ์ขึ้นมาเพราะนั้นอิทธิพลศิลปะแบบ สุโขทัยก็จะขึ้นมาพร้อมกับ การเผยแพร่ของพระสุเมรุเถระนั่นทั้งนั้นด้วย เพราะนั้นถ้าหากว่าตัดอายุที่เก่าที่สุดก็พุทธศตวรรษที่20แล้วใช่ไหม20แล้วถ้าหากว่าพอมาถึงเพิ่มเนี่ยมีลายพระศพเข้าไปอีกก็เขาล่วงเข้ามาถึงอยุธยา เผลอๆจะช่วงพระชัยราชาลงมาได้ซ้ำไหม พระชัยราชาก็คงประมาณ22ละ 2,100 กว่าๆลงมาเนี่ย